และแล้วความฝันก็กลายเป็นความจริง Dr. Atala และทีมงานของเขาได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยเทคนิควิศวกรรมเนื้อเยื่อ พวกเขาได้สร้างโครงร่างที่มีรูปร่างเหมือนกระเพาะปัสสาวะขึ้นมา จากนั้นนำเซลล์ของผู้ป่วยเด็กที่ชื่อ Luke Massella มาเพาะเลี้ยงลงบนเครื่องร่างนั้นในห้องแลบ จนเซลล์เติบโตขึ้นเป็นเนื้อเยื่อกระเพาะปัสสาวะที่สมบูรณ์ ก่อนที่จะนำโครงร่างพร้อมเนื้อเยื่อใหม่นี้กลับไปปลูกถ่ายให้ลูกได้สำเร็จเป็นครั้งแรกของโลก ทำให้เขากลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ แม้จะไม่ใช่การพิมพ์โดยตรง แต่นี่คือบทสรุปครั้งประวัติศาสตร์ของการรอคอย ที่คือวันที่มนุษย์จะสามารถปลูกสร้างอวัยวะขึ้นมาใหม่ จากเซลล์ของผู้ป่วยเองได้สำเร็จเป็นครั้งแรก มันคือบรรพบุรุษโดยตรงของเทคโนโลยี ทรีดี Bioprinting ในปัจจุบันครับ และความสำเร็จในวันนั้นก็ได้จุดประกายความหวัง และเร่งการพัฒนาเทคโนโลยีการสร้างอวัยวะไปทั่วโลก จนนำมาสู่ยุคของ ทรีดี Bioprinting ที่เราสามารถพิมพ์เนื้อเยื่อที่ซับซ้อนขึ้นได้เลยวันนี้ ถ้าคุณคิดว่านี่คือเทคโนโลยีที่จะมอบชีวิตใหม่ และยุติการรอคอยของผู้ป่วยนับล้าน ช่วยกันกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้นักวิจัยและทีมแพทย์ และกดแชร์เพื่อให้โลกได้เห็นอนาคตที่น่าทึ่งของการแพทย์ครับ